มาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาอาจารย์โชคประทานพรเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทาง แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางอาจารย์โชคประทานพรเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ร่วมสองสำนักเด้อท่านผู้ชม อาจารย์โชคกับแม่ FC บ่ออกนามเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวแอดมินหนูน้อยทยอยลงให้เด้อท่านผู้ชมสำหรับแนวทางลาวพัฒนา บ่สำบายหายดีแล้วท่านผู้ชม หายดีแล้ว เดี๋ยวทยอยลงให้คลิปละสองท่านสามท่านเด้อค่ะเด้อสองสำนักสามสำนักท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี แอดไลน์สแกน QR code เด้อค่ะเด้อตอนนี้แอดมินหน่อยเปิดให้เข้ากลุ่มไลน์ฟรีแล้วเด้อท่านผู้ชม มีทั้งกลุ่มฟรีแล้วก็ กลุ่ม VIP เด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องต้องการเข้ากลุ่มใดแจ้งแอดมินหนูหน่อยได้เลยสำหรับกลุ่ม VIP มีค่าใช้จ่ายเดือนละ100 บาทเด้อท่านผู้ชม อ่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ อาจารย์โชคประทานพรท่านผู้ชม อาจารย์โชคเดินดีแล้วเด้อท่านผู้ชมเลขจับคู่ของอาจารย์ เลขเด่นบนล่าง งวดที่ผ่านมา อาจารย์ เด่น4กับ2ฟันไปที่เด่น4เข้าที่เด่น4เจาะแตก74โตกลับเด้อท่านผู้ชมมานบ่ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ เลขอาจารย์เริ่มเข้าแล้วเด้อท่านผู้ชม เอาอย่าเผลออย่าพลาดสำหรับคลิปนี้มาเก็บเกี่ยวข้อมูลตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ อาจารย์โชคประทานพรงวดนี้เลขเด่น บนล่าง เลขเด่นบนล่างงวดนี้นะคะได้เด่น9กับ7บนล่างเด้อท่านผู้ชม เด่น9กับ7บนล่าง จับคู่ จับคู่มี 39 38 37 69 68 67 59 58 57 กันคู่หนึ่งเด้อท่านผู้ชม งวดนี้มีตัวกันนำคู่หนึ่งคือ 91 กัน 91 ชุดสองตัวอาจารย์เริ่มเดินดีแล้วเด้อท่านผู้ชม ตั้งแต่วางมาหลายงวดนะคะเนาะ เข้าบ้างหลุดบ้าง เข้าติดๆ กันมาสองหรือสามงวดเนาะท่านผู้ชม สองหรือสามงวด จื่อบ่ได้ เน้นเจาะไปที่เด่น 9 วิ่งฟันรูด 9 เด้อท่านผู้ชม บนล่าง กัน 91 เน้นเจาะมี 39 69 59 37 67 57 นะคะ อ่ะ ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แนวทางอาจารย์โชคประทานพรเด้อท่านผู้ชม อันเก่าและใหม่ เอา บางท่านเพิ่นอยากเบิ่งจังซี่เนาะค่ะเนาะ บางท่านอยากเบิ่งอันเก่าอันใหม่ท่านผู้ชม คู่กัน อันเก่าและอันใหม่ บางคลิปหนูน้อยก็ลืมเฮ็ดให้แบบนี้เด้อท่านผู้ชม ขอโทษขออภัยพ่อๆ แม่ๆ นำ มันบ่เคยชินเนาะท่านผู้ชม มันก็เลยลืม สำหรับต่อมาเป็นชุดสามโตเด้อค่ะเด้อ อยากได้ชุดสามโตเด้ท่านผู้ชม ก่อนที่อาจารย์จะวางเลขเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่อาจารย์จะนำเลขมาวางทางช่องหนูน้อย ก่อนหน้านี้อาจารย์บอกว่าสามโตของอาจารย์เข้ายังบ่อย เข้าติดกันเลย พอเอาขึ้นเวที ชุดสามตัวอาจารย์บ่ทันมาอยู่ท่านผู้ชม อันนี้สถิติงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เด้อท่านผู้ชม งวดนี้เลขอาจารย์ก็งามอีกละท่านผู้ชม งามอีกแล้ว หนูน้อยก็มักนำอาจารย์อยู่ ชุดสามตัวท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สามตัวบนนะคะ มี 439 339 539 569 369 469 กันไว้ด้วยนะคะ หนึ่งคู่ หนึ่งชุด หนึ่งหาง 519 ต่อมาจะเป็นลาวพัฒนาแม่ FC ไม่ออกนามนะคะ สำหรับแม่ FC งวดที่ผ่านมาเลขเด่นหลุดเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นหลุด เลขเด่นแม่ FC เป็นสูตรที่เดินดีมากคือกันเด้อท่านผู้ชม หลุดบ่โดน ถือว่าเป็นเลขเด่นอีกสูตรที่เดินดีมากๆ เลยเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ท่านผู้ชมแม่ FC ไม่ออกนาม หนูน้อยขอขอบคุณแนวทางแม่ FC บ่ออกนามเด้อค่ะเด้อ แล้วก็อาจารย์โชคประทานพรในคลิปนี้ เด่นแม่ FC ไม่ออกนามนะคะ งวดนี้ได้เด่น 6 5 4 จับคู่ก็จะมี 65 64 และ 54 เลขเด่นเดินดีเด้อท่านผู้ชม ส่วนจับคู่นั่น เข้าแน่หลุดแน่เนาะค่ะเนาะ เดินดีก็คือเลขเด่น 6 5 4 นี่เด้อท่านผู้ชม เดินดีมากเลยนะคะ หลุดบ่เกินสองงวด เดินดีคือกันกับสูตรเลขติดหนูน้อยท่านผู้ชม เลขติดหนูน้อยงวดบ่หันกันหลุดเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มีสองสำนักเด้อค่ะเด้อ สำหรับท้ายคลิปนี้ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจกาแฟยาสีฟัน หรือว่าสบู่เนาะค่ะเนาะ โทรสั่งซื้อได้เลยเด้อค่ะเด้อ ที่เบอร์ 092 632 5513 นะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปาก สบู่คุณต้าระเบิดขี้ไคล เร่งผิวขาวนะคะ ล้างหน้าถูตัวได้ กลิ่นหอมฟองเยอะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจอยากจะลองทานกาแฟ ลองใส่ยาสีฟัน หรือว่าสบู่เนาะค่ะเนาะ สบู่แพ็คละ 190 บาทนะคะ ยาสีฟันหลอดละ 190 บาท กาแฟกล่องละ 260 บาท บรรจุในกล่อง 15 ซองเด้อท่านผู้ชม เอา สำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ